การสร้างความดีให้กับชีวิต มีความจำเป็น ต้องทำควบคู่กันไป กับการประกอบสัมมาอาชีวะ จะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นไม่ได้ เพราะ เราจะต้องทำงานทั้งทางโลก และงานสร้างบารมีในทางธรรม เพื่อมุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม เมื่อเราได้ทรัพย์มาหล่อเลี้ยงตนเองและครอบครัว ให้มีความสุขในปัจจุบันแล้ว ส่วนหนึ่ง ก็ให้นำออกด้วยการให้ทาน เพื่อเป็นเสบียงติดตัวไปข้ามชาติ อีกทั้งยังต้องรักษาศีล เพื่อชีวิตจะได้ก้าวขึ้นไปสู่ความบริสุทธิ์บริบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป นอกจากนี้นะ จะต้องหมั่นเจริญสมาธิภาวนา ทำใจให้หยุดนิ่ง ซึ่งถือว่าเป็นกรณียกิจที่สำคัญของชีวิต เพื่อจะทำให้เราได้เข้าถึงพระรัตนตรัย มีที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงกันนะจ๊ะ มีคำที่โสณทัณฑพราหมณ์ กล่าวยกย่อง พระผู้มีพระภาคเจ้าไว้ว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น เป็นผู้ที่บริษัทสี่ สักการะ เคารพนับถือบูชา นอบน้อม เทวดาและมนุษย์เป็นจำนวนมาก เลื่อมใสพระองค์ยิ่งนัก พระองค์ทรงพำนัก อยู่ในบ้านหรือนิคมใด ในบ้านหรือนิคมนั้น อมนุษย์ไม่เบียดเบียนมนุษย์ พระองค์ทรงเป็นเจ้าหมู่เจ้าคณะ และทรงเป็นคณาจารย์ ได้รับยกย่องว่า เป็นยอดของเจ้าลัทธิหมู่มาก สมณพราหมณ์เหล่านี้ รุ่งเรืองยศด้วยประการใดๆแต่พระสมณโคดมไม่อย่างนั้น ที่แท้พระสมณโคดม รุ่งเรืองพระยศ ด้วยวิชา และจรณสมบัติอันยอดเยี่ยม เนื่องจากพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงมีพระคุณยิ่งใหญ่ไพศาล การที่จะพรรณนาพระพุทธคุณ ด้วยปัญญาของปุถุชนทั่วไปนั้น จึงเปรียบเสมือนกับการมองดูท้องฟ้าในยามราตรีกาล ที่เต็มไปด้วยดวงดาวจำนวนมาก แม้คนนับล้านก็มิอาจช่วยกันนับดวงดาวบนท้องฟ้าให้หมดสิ้นได้ ดังนั้นไม่ว่าใครก็ตาม ย่อมไม่สามารถจะพรรณนา พระพุทธคุณให้หมดสิ้นได้ แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกันเอง ผู้ทรงเพียบพร้อมไปด้วยพระสัพพัญญุตญาณ ทรงพรรณนาคุณของพระพุทธเจ้าทั้งหลายอยู่นั้น กาลเวลาก็ได้ผ่านไปยาวนาน เป็นมหากัป ก็ยังไม่อาจจะพรรณนาพุทธคุณให้หมดสิ้นไปได้ เพราะบารมีธรรมที่พระพุทธองค์ ทรงสั่งสมมา เพื่อมุ่งสู่อภิสัมมาสัมโพธิญาณนั้น มีมากมายเหลือเกิน ฉะนั้น วันนี้ เราก็มารับฟังการพรรณนาพุทธคุณ ของโสณทัณฑพราหมณ์กันต่อเลยนะจ๊ะ ว่าท่านจะมีความสามารถพรรณนา ด้วยดวงปัญญาตามที่คิดได้อย่างไรบ้าง ครั้งที่แล้ว หลวงพ่อได้เล่าถึงตอนที่พราหมณ์ห้าร้อยคน พากันไปกล่าวยกย่องโสณทัณฑพราหมณ์ ว่าเป็นผู้ประเสริฐกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อห้ามโสณทัณฑพราหมณ์ ไม่ให้ไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ แต่ท่านพราหมณ์เป็นคนมีปัญญา ได้กล่าวแย้งไปว่า ท่านทั้งหลาย พวกท่านจะได้กล่าวเช่นนี้เลย พวกท่านยังฟังข้าพเจ้าบ้าง เรานี่แหละควรไปเฝ้าท่านพระสมณะโคดม ถ้ามีบุคคลที่ควรเข้าไปหา เพราะความเป็นผู้มีคุณใหญ่ พวกเรานั่นแหละ ควรจะไปเข้าเฝ้า เพื่อทัศนาพระสมณะโคดมผู้เจริญนั้น เมื่อเอาเมล็ดพันธุ์ผักกาดกับภูเขาสิเนรุ น้ำในรอยเท้าโค กับน้ำในมหาสมุทร หยดน้ำค้างกับน้ำในสระใหญ่ มาเปรียบเทียบกันก็จะเป็นของเล็กน้อย ข้อนี้ฉันใด คุณของพวกเรา เมื่อนำไปเทียบกับพระคุณ ผู้มีพระชาติสมบัติเป็นต้น ของพระสมณโคดม ก็เป็นของเล็กน้อย เปรียบเทียบกันไม่ได้ก็ฉันนั้น เพราะฉะนั้น พวกเรานี่แหละ ควรจะไปเฝ้าพระโคดมผู้เจริญ พระโคดมไม่ควรจะเสด็จมาหาเรา เพราะเราไม่มีคุณสมบัติอันใด ที่จะเทียบกับพระองค์ได้ ท่านทั้งหลาย จงตั้งใจเงี่ยโสตสดับให้ดี พระสมณโคดมเป็นอุปโตสุชาติ คือประสูติจากชาติกำเนิดที่สูงส่ง ทั้งฝ่ายมารดาและบิดา เป็นผู้ที่ถือปฏิสนธิหมดจดดีตลอด เจ็ดชั่วบรรพบุรุษ ไม่มีใครจะคัดค้านติเตียนได้ ด้วยการอ้างถึงพระชาติ เพราะเหตุนี้แหละ ท่านพระโคดม จึงไม่ควรจะเสด็จมาหาเรา ที่ถูกต้อง เรานี่แหละ ควรไปเฝ้าพระองค์ท่านเอง ท่านทั้งหลาย พระสมณโคดม ทรงละพระญาติออกผนวด ทรงสละเงินทองเป็นอันมาก ทั้งที่อยู่ในพื้นดิน ทั้งที่อยู่ในอากาศ ขุมทรัพย์ใหญ่ทั้งสี่ขุม คือขุมทรัพย์ชื่อสังขะ ชื่อเอละ ชื่ออุปละ ชื่อปุณตริกะ ในบรรดาขุมทรัพย์ทั้งสี่แห่งนั้น ขุมทรัพย์ชื่อสังขะ มีความกว้างคาวุตหนึ่ง ขุมทรัพย์ชื่อเอละกว้างครึ่งโยชน์ ขุมทรัพย์ชื่ออุปละกว้างสามคาวุต ขุมทรัพย์ชื่อปุณตริกะ กว้างหนึ่งโยชน์ ขุมทรัพย์เหล่านั้นแม้จะถูกขุดนำไปใช้ ก็กลับเต็มเหมือนเดิมอีก เพราะเป็นสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง เมื่อพระองค์ทรงเสด็จออกผนวด ได้บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงได้อริยทรัพย์อันเป็นโลกุตระอันประเสริฐยิ่ง พระสมณโคดม กำลังหนุ่มแน่น มีพระเกศาดำสนิท ทรงพระเจริญด้วยวัย ได้เสด็จออกผนวด ทรงเพศเป็นบรรพชิต แม้พระมารดาและพระบิดา มีพระพักตร์อาบด้วยน้ำพระเนตร ไม่ทรงปรารถนาให้ผนวด พระองค์ก็ทรงปรงพระเกศาและพระมัสสุ ครองผ้ากาสาวพัสตร์ เสด็จออกผนวดเป็นบรรพชิต นับว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ยากยิ่ง เพราะโดยมาก อนาคาริกมุนี คือผู้ที่ออกบวชบำเพ็ญพรตทั้งหลาย มักจะออกบวชในยามแก่ชรา เป็นผู้ที่หมดหวังในโลกแล้ว แต่พระสมณโคดมเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความหวังในโลก แต่ก็ทรงเป็นผู้ที่ไม่มีความอาลัยในโลกทั้งปวง พระสมณโคดม มีพระรูปงดงามน่าเลื่อมใส มีพระฉวีวรรณผุดผ่องยิ่งนัก ประกอบด้วยลักษณะมหาบุรุษ น่าดูน่าชม ใครเห็นแล้ว ก็ไม่อิ่ม ไม่เบื่อในการเห็นพระรูป มีเรื่องเล่าว่า ในกรุงราชคฤห์ มีพราหมณ์คนหนึ่ง ได้ยินคนเล่ากิตติศัพท์ของพระบรมศาสดาว่า เป็นผู้ที่สูง แม้ใครจะยืนในที่สูงกว่าพระองค์ ก็ดูเหมือนว่า ยืนอยู่ต่ำกว่าพระองค์ และใครๆนั้นไม่สามารถ ที่จะกำหนดความสูงของพระวรกายว่าสูงเท่าใด ฉะนั้น ในเวลาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จบิณฑบาต พราหมณ์ท่านนี้ อยากจะพิสูจน์ว่า จะเป็นจริงสมดังคำร่ำลือหรือไม่ จึงถือบันไดไม้ไผ่ ยาวหกสิบศอก ไปยืนรอคอยอยู่ด้านนอกประตูเมือง เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จใกล้จะมาถึง พราหมณ์ก็เอาบันไดพิงกำแพงเมือง แล้วก็ปีนขึ้นไป เพื่อจะให้ตนยืนสูงกว่าพระพุทธองค์ พอพระพุทธองค์เสด็จมาถึง ไม้ไผ่ที่ตั้งสูงถึงหกสิบศอก ก็ดูเหมือนต่ำเพียงแค่พระชานุ ของพระผู้มีพระภาคเจ้าเท่านั้น พราหมณ์เห็นเช่นนั้นก็อัศจรรย์ใจ แต่ก็ไม่ลดละ วันรุ่งขึ้น ได้ต่อบันไดให้ยาวกว่าเดิมเป็นสองเท่า แล้วปีนกันไปยืนอยู่บนยอดบันไดเหมือนเดิม ถึงกระนั้น เวลาพราหมณ์มองดูพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งกำลังออกเดินบิณฑบาตตามปกติ ก็ดูเหมือนว่า ตัวเองสูงเพียงพระเสเอว ของพระพุทธองค์เท่านั้น เมื่อพระบรมศาสดาเสด็จมาถึง ได้ตรัสถามว่า พราหมณ์ ท่านทำอะไรอยู่หรือ พราหมณ์กราบทูลว่า ข้าพระองค์จะวัดส่วนสูงของพระองค์ ว่าพระองค์สูงสักกี่ชั่วลำไม้ไผ่พระเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า พราหมณ์ แม้ถ้าท่านจะต่อไม้ไผ่ ที่มีอยู่เต็มห้องจักรวาลทั้งสิ้นเข้าด้วยกันแล้ว ท่านก็ไม่สามารถที่จะวัดเราได้ เพราะธรรมดาว่า พระญาณของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ย่อมยังรู้ได้ยาก เราไม่ได้บำเพ็ญบารมีโดยประการที่คนอื่นจะพึงวัดเราได้ พราหมณ์ พระตถาคต เป็นผู้ที่ใครๆจะชั่งมิได้ ใครๆจะประมาณมิได้ พราหมณ์ฟังแล้ว ก็บังเกิดความเลื่อมใสในพุทธานุภาพ อันไม่มีประมาณ จึงขอถึงพระพุทธองค์เป็นสรณะจนตลอดชีวิต นี่ก็เป็นตัวอย่างของความเป็นผู้สูงส่ง ด้วยคุณธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ของเรานะจ๊ะ ความยิ่งใหญ่ของพระองค์นั้น แม้แต่ท้าวอสุรินทรราหู สูง สี่พันแปดร้อย โยชน์ เมื่อเดินทางมาเฝ้าพระพุทธเจ้า ในขณะที่พระพุทธองค์ กำลังประทับนอนสีหไสยาสน์ ก็จะมีกายเล็กเหมือนกระต่าย ที่ไม่อาจเทียบความสูงของพญาราชสีห์ได้ ความสูงส่งทั้งรูปสมบัติ คุณสมบัติและทรัพย์สมบัติ ทั้งที่เป็นโลกิยะและโลกุตระของพระองค์ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะจ๊ะ เอาไว้วันต่อไป เราค่อยมารับฟังกันต่อ สำหรับวันนี้ ให้ทุกท่าน มันเจริญสมาธิภาวนากันในสม่ำเสมอ อย่าได้ขาดเลยแม้แต่วันเดียว เพื่อเราจะได้มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ที่ระลึกกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้เนี่ย หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่อง บังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ